ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่านะครับ กับช่องสวนผักและอาหารพื้นบ้านนะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาเลาะเบิ่งพืชผักต่างๆนะครับ หลังจากที่ปลูกไปแล้ว 1 ปีนะครับ ก็เฮาเฮ็ดแบบผสมผสาน มีแนวใดปลูกเฮาก็ปลูกนะครับ ปลูกสิ่งที่เฮากิน กินสิ่งที่เฮาปลูกนะครับ มีหลายก็ได้ขายชุมชนนะครับ ชุมชนบ้านเฮาก็ถือว่าให้การตอบรับดีนะครับ เฮาก็เฮ็ดแบบเกษตรอินทรีย์นะครับ จะหญ้ารกแหน่ก็ธรรมดานะครับ เฮาเฮ็ดแบบพออยู่พอกินนะครับ ปลูกกล้วย ปลูกพืชผักต่างๆนะครับ นกก็มากินกล้วย กล้วยสุกอะ เพราะว่าจะเป็นต้นแคหรือเป็นมะละกอ เป็นผักต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะเฮ็ดไว้แต่กินในครอบครัวนะครับ หลังจากฤดูฝนใกล้สิเบิดแล้ว บัดนี้เฮาก็สิเข้าสู่ฤดูหนาว เฮาก็มาเตรียมเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับ ลงถาดเพาะชำไว้นะครับ เพื่อสิได้ไปปลูกในฤดูกาลต่อไปที่สิถึงนี้นะครับ ตอนนี้เฮาก็ชำหลายอันหลายแนวไว้นะครับ บ่ว่าสิเป็นไผ่ เป็นดอกขจร แล้วก็ชำต้นพริก ต้นมะเขือนะครับ เฮาชำเอง ปลูกเอง ขายเองนะครับ แล้วก็ถ้ามีคนสนใจอยากได้พืชต่างๆที่เฮาชำไว้ก็ติดต่อมาได้นะครับ กับคุณบังออน เทียบแก้วนะครับ นี่เบอร์โทร ให้เบอร์โทรเนี่ย
098
098
095
095
2606
2606 นะครับ อยู่บ้านหนองโกนะครับ ผู้ใดสนใจก็เมล็ดพันธุ์เฮาซื้อมาจากโกลบอลเฮาส์ จากแหล่งพืชผักต่างๆนะครับ เอาเมล็ดพันธุ์ที่ดีนะครับ มาผสม โอ้ย มาผสม มาเพาะพันธุ์นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพริกนะครับ เอาจากที่ชำใส่ถาดแล้วก็เอามาลง ใส่ถุงดำนะครับ บ่ว่าสิปลูกเองหรือจำหน่ายก็พร้อมแล้วนะครับ อยู่นี่นะครับ ทางนี้ก็เป็นต้นขจรนะครับ ขจร หลังจากปีที่แล้วเราปลูกไว้ก็ครบ 1 ปีแล้ว เราก็สามารถมาขยายพันธุ์ชำแล้วก็ที่ปลูกต่อไปได้นะครับ นี่ก็เป็นมัลเบอร์รี่นะครับ ปีนี้เราเฮ็ดปีแรกอยู่นะครับ ก็บ่ทันได้หรูหรานะครับ ก็สิพัฒนาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นทั้งนี่เป็นบักเขือนะครับ ทั้งถาดนี่ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ต่างๆกำลังงอกนะครับ เฮาเฮ็ดแบบผสมผสานนะครับ เฮาเฮ็ดแบบพออยู่พอกินนะครับ ไว้จะปลูกเอง ขายเองในตลาดชุมชนบ้านเฮานี่แหละครับ พออยู่แบบพอเพียงนะครับ เฮ็ดผสมผสานนะครับ คอยเฮ็ดไปนะครับ ทุนหน่อยนะครับ เฮ็ดให้ครอบครัวได้อยู่ได้กินก่อนนะครับ จั่งได้ขายนะครับ เหลือขายให้ชุมชนบ้านเฮานะครับ นี่ยอดมันหวานญี่ปุ่นก็มีนะครับ อันนี้ก็จำหน่ายยอดละบาทนะครับ ใครสนใจก็ทักทายมานะครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่กำลังกลับบ้านจากพิษโควิดนะครับ ก็มาอยู่บ้านก็คอยเฮ็ดไปก่อนนะครับ อย่าฟ้าวเฮ็ดหวือหวา เฮ็ดทดลองไปเรื่อยๆก่อนนะครับ จั่งขยับขยายเอานะครับ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม